เท่าไหร่ครับ ไปแล้วนะฮะ ไปแล้ว อ้าว <laughs> 10 บาท แหมเล่นมุกด้วย <laughs> เฮ้ย มีขายด้วย เฮ้ย ต้องโดนดิอย่างงี้ มาแล้ว เรามาเพื่อสิ่งนี้ เรามาน้ำแดง น้ำแดง สวัสดีครับ ขอซื้อน้ำแดงหน่อยครับ โอเค มีขายน้ำแดงด้วย โอเค อันนี้น้องเรียนอยู่เลยใช่ไหมฮะ โอ้ปออะไรครับป.6นะ โอเค ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ไม่ครับ
น้องไนท์นะฮะ สุดยอด ฝึกให้เด็ก ทำงานนะ โอเค เอาแก้วหนึ่งก่อน น้ำแดง นี่ ง่ายๆ เท่าไหร่ครับ ไปแล้วนะฮะ ไปแล้ว อ้าว <laughs> 10 บาท แหม เล่นมุกด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องลอง ต้องลอง น้ำแดงของโรงเรียนนี้เขาเป็นยังไง ต้องลอง ต้องลอง
เดี๋ยวเพิ่งพูดตอนนี้
อ้าวสองแก้วเลย สองแก้วเลย
ได้เลย
จ้า โอเค ขอบคุณครับ เราลองรีวิวนะฮะ น้ำแดงกับ อะไรนะ โซดาใช่ไหม น้ำแดงโซดา ติดหวานกันนะ เด็กคนนี้หวาน <laughs> โอเค แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน